นี่ก็คือต้นชบาเมเปิลนะคะ ชบาเมเปิลเนี่ยเขาดอกสีแดงนะคะ คล้ายๆดอกชบาค่ะ พอดีช่วงนี้ไม่มีดอกนะทุกคน ใบกิ่งก้านแดงทุกสัดส่วนนะคะ ชอบแดดจัดนะทุกคน แล้วก็ใบเขาจะคล้ายๆใบเมเปิลเลยนะคะ เป็นไม้ดอกทานได้ ใบก็ทานได้นะคะ รสชาติจะอมเปรี้ยว คล้ายๆกระเจี๊ยบนะคะ ก็วิธีการขยายพันธุ์นะ ง่ายมากๆเลยค่ะทุกคน คือเราแค่ตัดกิ่งไปแช่น้ำไว้นะคะ พอรากงอกเราก็เอามาลงดินได้เลย เดี๋ยวพาไปดู และนี่ก็คือกิ่งที่เราตัดมาทดลองแช่น้ำทิ้งไว้นะคะ ปรากฏว่านี่เป็นไง รากมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอามาลงปลูกเลยดีกว่า เตรียมดินไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นดินที่ผสมขี้แกบไก่เก่านะคะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็รดน้ำแล้วช่วงนี้นะคะ รอระหว่างรอที่รากเขาเดินได้เต็มที่นะ เราก็เอาไว้ที่แดดลำไรก่อนค่ะ แต่พอต้นที่แข็งแรงแล้วนะทุกคน แดดจัดๆได้เลยค่ะ เขาชอบแดดจัดนะ ใบถึงจะเป็นสีแดงนะคะ ถ้าเกิดว่ามีร่มลำไรเนี่ย ใบเขาจะออกสีแบบเหมือนแดงอมน้ำตาลอมเขียวตุ่นๆนะคะ